สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptocar อีกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมานั่งรถเล่นกันดีกว่านะครับไปแล้วก็ไปประเดิมกันที่รถซุปเปอร์คาร์กันดีกว่านะฮะ เราไปนั่งซุปเปอร์คาร์กันนะครับ แล้วก็ดูกันว่า reward อันนี้เราจะได้เท่าไหร่กันนะครับ จะ วิ่งให้ดูนะฮะสัก คันละรอบ2รอบนะครับ แล้วก็จะตัดให้ดูว่า reward วันนี้นะฮะ มันจะได้เท่าไหร่นะครับมาเอาใจช่วยรถซุปเปอร์คาร์เรากันนะฮะ เรามาดูกันสิว่าวันนี้นะครับระหว่างซุปเปอร์คาร์นะฮะ กับเจ้ารถตู้โง่ๆของเรานะฮะเราจะได้ตัวไหนเราจะได้เยอะกว่ากันนะครับ ซึ่งตอนนี้ status รู้สึกมันยังไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะตรงนี้มันสุ่มนะฮะ ต้องรอโหมด PVP มานะฮะเห็นเขาว่ามาเดือนนี้นะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าโหมด PVP เนี่ยจะได้เหรียญเท่าไหร่นะฮะ ผมมาถึงก็เกลือนะฮะ มาถึงก็เกลือเลยนะครับประเดิมรอบแรกนะฮะ ไปไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะฮะเราไปลุ้นกันใหม่นะครับ มาฮะเพื่อนๆนะฮะตามมานะครับ ผมแก้ captcha ผิดละ ไปเราไปขับซุปเปอร์คาร์เล่นกันดีกว่านะฮะ เข้าที่หนึ่งสักทีโชว์ไปทีดิ เข้าไหมต้องเข้าแล้วแหละ <coughs> มาแล้วที่หนึ่งแล้วลงไปที่3เรียบร้อยนะฮะ ยังไงยังไง มันจะที่4 2รอบเลยเหรอ เกินไปเปล่า เรียบร้อยนะที่4 2รอบนะครับ เดี๋ยวจะ stop ไปก่อนนะฮะจะพาไปดู reward นะฮะ นี่ก็คือ reward ของคันนี้นะครับ ได้20นะฮะเฉลี่ยอยู่ประมาณที่วันละ20กว่าๆนะครับ ก็ถ้าลองคำนวณคืนทุนดูคันนี้ผมซื้อมาในตลาดเดี๋ยวผมจ่ายไป 1,000 ซีคานะฮะ ซึ่งก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า reward ของไอ้รถคันเล็กเนี่ยมัน ผมก็ได้พอๆกับไอ้คันนี้นะไม่รู้เป็นเพราะดวงผมด้วยหรือเปล่านะฮะ มันก็ได้เฉลี่ยแถวๆ20เหมือนกันนะฮะบางวันก็18 16นะฮะ บางวันซวยหน่อยก็ได้15นะก็แล้วแต่นะฮะ ก็แต่ว่ามันใช้ค่าสุ่มแค่600บวกค่าทะเบียนนะ610นะหาร20เหมือนกันสิ นี่นะฮะคืนทุน30วันนะครับ เท่ากับประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปขับคันนี้แล้วกันนะฮะ ซึ่งมันก็มีเป็น พวกสกอร่าที่เขารับวิ่งรถก็มีนะฮะ ก็แต่ได้เฉลี่ยก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะฮะ ส่วนตัวแล้วชอบสุ่มนะครับ ก็เลยเล่นอันนี้นะฮะ แล้วก็บางคนเล่นเก่งๆเขาก็เล่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเล่นไม่เก่งนะฮะ แล้วก็ชอบสุ่มนะครับ ก็เลยมากดแต่อย่างเงี้ยแหละฮะ ทุกวันนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะฮะ reward แต่ละวันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะฮะ นี่นะฮะ ได้7นะ สำหรับรอบแรกนะครับ อันนี้วิ่งได้ประมาณ6ทีนะ จะไม่ข้ามแล้วกันนะครับ ขี้เกียจนะฮะ เพราะว่าไม่นานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินด้วยนะฮะ ก็ นั่งลุ้นนะฮะ ดูซิจะได้ที่1บ้างไหมนะครับ อยากได้ที่1ออกคลิปจังเลย แหม แต่เขาจะหาว่าผมเกลือนะฮะ เกลือจริงๆ แต่ถ้ามาลงทุนจริงๆนะครับ แนะนำว่า เปิดกล่องไปเลยนะฮะ 2 ครั้งนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรไง ตอนผมเข้ามาใหม่ๆนะครับ เข้าตลาดเกมมานะ ผมก็กำเข้ามาหมื่นกว่าๆนะฮะ 12,000 ก็ ราคาตอนเนี้ย ราคาตอนนั้นมัน ประมาณเท่าไหร่นะ ราคา6บาทหรือเปล่านะครับ ผมเลยพอดีกับได้ไอ้เจ้าคันเนี้ยมาเข้าตาผมพอดีนะฮะ กับสุ่มทีนึง ผมก็เลย มันก็จะเหลือแล้วทีเนี้ยมันก็ไปลงเกมอื่นไม่ได้นะฮะ งบมันไม่ถึง ผมก็เลยซื้อคันนี้มากับ สุ่มคันนี้นะฮะ ซื้อคันซุปเปอร์คาร์มาแล้วก็สุ่มคันนี้นะฮะ แต่ว่าก็มีโอกาส 10% ได้ rare เหมือนกันนะฮะ รถ rare ไม่รู้ว่าขับได้กี่รอบนะ แต่ว่ารู้สึกมันจะเป็นระดับสูงสุดนะฮะ ก็แนะนำให้เข้ามาสุ่มก่อนนะครับ สำหรับ2คันแรกนะฮะ ที่เหลือเราจะแตกออกมาเดี๋ยวจะเติมเพิ่มเข้ามาเพื่อซื้อรถ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเหรียญเนี่ยก็ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ย่อลงมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยราคาเท่าไหร่นะฮะ แต่เมื่อเช้าเนี่ยผมดูเนี่ยมันประมาณ 20 นะครับ <coughs> ประมาณ 20 นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ย่อลงมาประมาณ 13-14% นั่นแหละฮะ เพราะว่าเหมือนราคามันจะตกตามเจ้า CPN นะ ก็ตอนนี้ CPN จะมี AirDrop อยู่นะครับ ก็แจกเหรียญ CPN ฟรีนะฮะ 10 เหรียญนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครมาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ reward เท่าไหร่เอ่ย นี่ได้ 22.5 นะฮะ แล้วก็รวมคันนี้นะครับ 20.5 นะฮะ เท่ากับว่าเรามี 23 เหรียญ ซึ่ง ก็นั่นแหละฮะ ดวงผมขับซุปเปอร์คาร์แล้วมันตกนะฮะ <laughs> มันได้น้อยกว่าอีก มันก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ 23 นะฮะ เอ๊ะ ใช่ป่ะเอ่ย ไม่ใช่ 23 นะฮะ 43 ตอนนี้เท่ากับว่าวันนี้ผมก็ได้มาประมาณ 889 นะฮะ ตีไว้ประมาณ 900 ก็ได้นะฮะ แล้วก็รอราคามันขึ้นหน่อยนึงนะฮะ ตอนนี้ราคา ย่อมาเกิน 24 ชั่วโมงแล้วนะ เกินตลับราคานะฮะ ก็คือ แตกตลับ 24 ชั่วโมงแล้วนะฮะ ตอนแรกมัน 20.69 ตอนนี้มัน 20.68 แล้วนะฮะ ใครจะเข้าก็ถามว่าเข้าได้ไหม ผมมองว่าน่าเข้าอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะ ผมก็ไม่ได้แนะนำอะไรนะครับ แต่ว่า ก็ลองคำนวณกันเอาเองนะฮะ ว่ามันจะคุ้มไหมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีนะครับ ขอให้ได้กำไรกันทั่วหน้านะฮะ